นะครับ
อ๋อ
อย่างเรื่องของรีวิวเนี่ยเป็นจุดเด่นของของเราเลย เราถึงชื่อว่าวงในนะครับ
ค่ะ อ๋อฮะ
อย่างวันนี้ก็มี user ที่ชลบุรีมามาจอยกับเราด้วยหลายคนเหมือนกันนะครับ
อือฮึ
เพราะเป็นคนที่เขียนรีวิวเข้ามาแล้วทำให้เขาเรียกว่าวงในเป็นวงในทุกวันนี้ประมาณนั้น
ใช่คือจริงๆส่วนตัวแล้วทำได้ดีมาก
สามารถครับ
ใช่ค่ะเอ๊ะแล้วตรงนี้ถามคุณยอดนิดหนึ่งนะคะว่าวัตถุประสงค์ของ
เนาะก็เพราะผมเป็นคนกรุงเทพนะครับ แล้วก็มีผู้ใช้จากกรุงเทพเยอะที่สุดนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เราก็เมืองที่มีร้านอาหารอันดับสอง
โอ้โฮ
แล้วก็มีจำนวนคนใช้เป็นอันดับสองต้องอยู่บนพื้นที่เพื่อที่จะ มี relationship กับร้านอาหารตรงนั้น
คุณยอดถึงจะเลือกมาที่นี่ด้วยเพื่อที่จะ
ก็ถึงถึงไม่
ความ
คือการอยู่ในพื้นที่เนี่ยร้านอาหารกับเขาเรียกว่าอะไรนะร้านอาหารกับคนเนี่ยมันเป็นอะไรที่อยู่ติดกันมากนะครับร้านอาหารมันก็จะมีพฤติกรรมการกินอาหารไม่เหมือนกัน
ค่ะ อะฮะ อือฮึ
เราก็จะรู้ว่าแถวไหนพัฒนาการมาเปิดที่พื้นที่แล้วก็จ้างคนในพื้นที่มาทำงานให้กับเราเพราะเขาก็จะรู้ว่าร้านอาหารอยู่ตรงไหนกันบ้างเพื่อนๆเขากินอะไรกันบ้างอันนี้สำคัญ
ค่ะ ค่ะ ก็คือเข้าถึงได้มากกว่าแล้วก็ให้บริการอยู่ที่พื้นที่เลย
ต้องอยู่ในพื้นที่ ต้องอยู่ในพื้นที่เท่านั้น วงในชลบุรีหรืออะไรขึ้นมาหรือว่าชลบุรีกินอะไรดีเวอร์ชันวงในขึ้นมาเริ่มตั้งแต่ศูนย์นะครับน่าจะทำให้เรามีสื่ออยู่ในมือมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นคนชลบุรีจริงๆที่
อะฮะ ค่ะ
follow page อันนี้อยู่แล้วก็มีคนเข้ามาแนะนำร้านอาหารอยู่บ่อยๆแล้วคนก็ตามไปกินจริงๆตามนั้นก็คือเป็นจุดประสงค์ของเราจุดประสงค์ตรงกันเราก็
ค่ะ ค่ะ ขยายตลาดก็ดีขึ้น ง่ายดายมากยิ่งขึ้นด้วยหลายๆคนนะคะในที่นี้คงอยากจะรู้ค่ะ
เดี๋ยวขอขอเชิญคุณคุณหลุยซึ่งเป็นตัวแทนของเจ้าของเพจขึ้นมาดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับเชิญคุณหลุยดีกว่าครับ
ก็มาแชร์กันตอนแรกก็แชร์กันในกลุ่มนะครับแล้วพอต่อมาเอ๊ะ
ค่ะ
อ่าที่ว่าข้อมูลเยอะขึ้นเราก็เอ๊ะ
เข้าช่อง
มันน่าจะมีประโยชน์มากกว่านี้ถ้าคนข้างนอกรู้ด้วยว่ามีร้านไหนอร่อยแล้วตามไปกินด้วยก็เลยงานนั้นน่าจะแบบไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
แล้วก็มันอาจจะเป็นจังหวะพอดีที่ว่าสุดท้ายก็เหมือนว่าอ่ะถ้าวงในเข้ามาช่วยทำ
ครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมีสัมภาษณ์พูดคุยกันต่อค่ะเพราะว่าเรา
เอ่อโดยเฉพาะ เอ อี ซี กำลังจะเข้ามาในมือเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถที่จะติดต่อแล้วก็ search หาทุกทุกอย่างได้เหมือนเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันไหนที่เอ่อ
เองหรือว่าจะเป็น แฟนคลับนะคะที่ใช้งานที่สำคัญมากๆของประเทศไทยนะคะ ต่อไปนี้
แน่แน่แน่หยุดแอคข้างในเลยเชียว